บ้านรักผ้าม่านดีไซน์สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาชมผลงานการติดตั้งฉากกั้นแอร์ PVC แบบทึบนะครับ ชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบสไลด์เดี่ยวนะครับ ฉากกั้นแอร์สามารถกั้นแอร์ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้านของเราเลือกใช้วัสดุ PVC เกรดพรีเมียม จึงมีความแข็งแรงทนทานคุณภาพดี และมีอายุการใช้งานยาวนาน มีประสิทธิภาพในการกั้นแอร์และยังช่วยแบ่งห้องให้เป็นสัดส่วนด้วยนะครับ การทำความสะอาดก็ง่ายเพียงแค่ปัดทำความสะอาดหรือหากมีคราบเลอะลูกค้าก็สามารถใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดถูไปมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นทางขึ้นบันไดลูกค้าก็ได้เลือกใช้เป็นฉากกั้น PVC สีครีมลายไม้แบบทึบ สีนี้จะมีความสว่างและสวยงามมากครับ จุดนี้เป็นส่วนที่ลูกค้ากั้นห้องครัวลูกค้าได้เลือกติดตั้งฉากกั้นแอร์ PVC สีขาวแบบทึบนะครับ ครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถเดินทางมาชมตัวอย่างสินค้าจริงได้ที่ออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศของเราตั้งอยู่ที่ถนนเทพารักษ์ซอยศรีสมิทนะครับ ครับ เดี๋ยวยังไงให้คุณแอนพาชมภายในร้านนะคะ ไปกันเลยครับ
อุปกรณ์การตกแต่งบ้านนะคะ ก็จะมีมูลี่ค่ะ แล้วก็ฉากกั้นห้องนะคะ ฉากกั้นห้องของเราจะเป็นฉากกั้นห้อง PVC นะคะ ก็จะมีสีให้เลือกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ม่านม้วนนะคะ ส่วนม่านม้วนของเราก็มีนะคะ เป็นผ้าซันสกรีนนะคะ ลูกค้า ลองเข้ามาดูกันได้นะคะ แล้วส่วนฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะเป็นสีมูลี่ค่ะ ต่างๆนะคะ ที่ให้ลูกค้าสามารถเลือกดูได้เลยว่ามูลี่เรามีแบบไหนบ้างนะคะ มีสีไหนบ้างนะคะ เรามีหลากหลายสีนะคะ ที่จะให้เลือกดูเลือกชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉากกั้นห้องมูลี่นะคะ แล้วก็ม่านม้วนนะคะ แล้วก็จะมีแบบของ เล่มผ้าในแคตตาล็อกนะคะ ก็ทุกอย่างนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ทุกอย่างให้ลูกค้าสามารถเลือกได้เลือกชมกันได้เลยนะคะ ค่ะ นอกเหนือจากฉากกั้นห้องแล้วก็มูลี่ไม้นะคะ เรามาดูส่วนของรางนะคะ จะมีรางตาไก่นะคะ แล้วก็รางไทเทเนียมค่ะ แล้วก็ม่านล็อกลอนรางเทปนะคะ ทางร้านเราก็มีให้ลูกค้าได้ดูสินค้าจับต้องของจริงนะคะ หรือว่าจะเป็นรางไทเทเนียมนะคะ เราจะมีทุกสีทุกแบบนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ ม่านล็อกลอนนะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์รางของเราทั้งหมดนะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาเลือกชมในร้านเราได้เลยนะคะ นอกเหนือจากผ้าตัวโชว์นะคะ เรายังจะมีแคตตาล็อกนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันหลากหลายเลยนะคะ ถ้ายังไงก็สนใจก็ลองเข้ามาดูกันได้นะคะ แล้วก็เราจะมีวอลเปเปอร์ด้วยนะคะ ในการให้บริการ ลองดูกันได้เลยค่ะ ทางร้านเรานะคะ รับปรึกษาฟรีนะคะ พร้อมติดตั้งให้ลูกค้าฟรีเลยนะคะ ถ้ายังไงสนใจก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ